อยากขยับเด็ดหนึ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาที่สนามของ โชคชัยสี่นะครับมาชมเกม ดาร์บี้แมตช์ประจำสัปดาห์นี้ครับ กับการมาเยือนของ ค่ายดังจากเมืองบุรีรัมย์ครับขุนโจรมวยป่านำทีมโดยเสี่ยนกเช่นเคยครับนาวินแล้วก็แปะครับ เจอกับบ๊อบบี้ทีมแล้วก็ ตั้มภูพานครับ นะฮะ เสิร์ฟแปรและก้าวหัวก้ามแปรนะครับ แต้มอยู่ที่สองสี่ บ๊อบบี้ โฉบแบบนี้ครับนาวินอุ้ย โอ้บ๊อบบี้นี่แลกข้ามกับแปะนะครับ เสียนกน่าจะช่วยเสิร์ฟนะครับดูลักษณะแล้ว สี่สองครับ ซ้ายของนาวิน ไปครับ เนี่ยเกมรับดีเหลือเกินครับ นาวิน อีกครั้งหนึ่งครับ หนึ่งสองแล้วครับ เนี่ยโอ้โหเกมรับครับวันนี้ โอ้ถือว่าเกมรับของตั้มเริ่มที่จะ โชว์ฟอร์มได้แลกเหมือนกันเลยครับ แต้มอยู่ที่สองต่อสี่ บ๊อบบี้ ทีมอีกครั้งหนึ่งครับ เนี่ย คือฝีเท้านี่ไม่แตกต่างกันนะแต่ความซ้อมความเคี่ยวนี่น่าจะอยู่ที่ทีมเยือนเลยครับ ค่ายของขุนโจรมวยป่า
หมื่นนึงหมื่นนึง
นาวิน ยืนอยู่กันสามคนนะทีมเบอร์สองยืนอยู่ตรงกลางบ๊อบบี้ ริมซ้ายสุดแล้วก็ตั้มภูพานครับ โอ้โหหลอกหน้าเท้าเฉยเลยอะ
โอ้ยกรรมการนับยัง
ห้าสามครับ เนี่ย เรียกใช้บริการของแป๊ะอีกแล้วครับ ค่ายขุนโจรช่วงนี้นี่ก็ต้องบอกว่าไปแทบจะทุกสนามเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสนามทางด้านของ เฟสเจ็ดชลบุรีระยอง รวมถึงวันอาทิตย์มีคิวกันที่ ในพื้นที่ของสนามสายสามนะครับก็ แปรของ ทางด้านนาวินจะเจอกันกับบูธสิบเอ็ดครับ หลังเท้าล่าง วันนี้ก็ถือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เยอะครับ แต้มอยู่ที่ห้าต่อสามครับ มาฮะ พื้นที่สนามโชคชัยสี่ในวันนี้ก็ถือว่าเย็นสบายครับ
พอแล้วครับมาทีเดียวเลย
แต้มสามต่อห้าครับ บ๊อบบี้ เนี่ยโฉบมาแล้วครับบ๊อบบี้ เสียนกมาช่วยรับทางด้านซ้ายครับ เจ้าตัวใส่เสื้อของซัมซุงครับวันนี้ กับตำแหน่งผู้ช่วยเสิร์ฟเนี่ยก็ถือว่าเป็น signature ของเขาเลยฮะช่วยเสิร์ฟ ห้าต่อสามครับห่างกันที่สองแต้ม ด้านขวาของนาวิน นี่ฮะ คือ ถ้าระดับ basic ของนาวินแล้วก็แป้งนี่ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะเป็นต่อเยอะเลยครับ สามห้าครับ เนี่ย ทีม เนี่ยบ๊อบบี้ห่างเยอะครับเอาเลยครับโอ้โหนาวินเนี่ย จังหวะนี้นี่เจ้าตัวพยายามที่จะเคลื่อนที่ครับ แต้มอยู่ที่ห้าต่อสามครับ มาอีกครั้งหนึ่ง โอ้บ๊อบบี้มองทันครับ โอ้โห ถ้าพูดกันจริงๆแล้วในความซ้อมเกมซ้อมเกมเคี่ยวเนี่ยน่าจะอยู่ที่ ค่ายของขุณโจรเลยครับ ซ้อมเคี่ยวมากๆแต่ถ้าพูดถึงว่าชั้นเชิงอยู่ที่บ๊อบบี้ครับ เพราะเป็นสไตล์การข้ามหลักในสไตล์นี้อยู่แล้ว โมเมนตัมอยู่ที่เจ้าบ้านครับสามห้า หมายครับบ๊อบบี้ เอาเลยครับนาวิน ด้านซ้ายครับฉีกมาเลยเอ้า อู้ตั้มครับจังหวะนี้ เสียนกฮะ โอ้โหตั้มครับวันนี้เหนียวแน่นเลยเกิน นาวินนะ โอ้จับบ้าครับโอ้ โอ้โหบ้าไปแล้วครับเกมรับของนาวินวันนี้ แล้วเปิดด้วยส้นเท้าขวาครับ โอ้โหหลังเท้าด้านข้างครับ โอ้ติดได้ยังไงอะต้องยอมจริงๆจังหวะเมื่อสักครู่ โอ้ถ้าเป็นถ้าไม่ใช่นาวินเนี่ยล่วงไปแล้วนะ โอ้ต้องยกเครดิตกับจังหวะนี้ให้เลยครับเสนก และนาวิน แล้วก็สี่ห้าเนี่ยราคายังอยู่ที่นาวินอยู่นะ ค่ายของคุณโจรราคาอยู่ที่ค่ายของคุณโจรครับแข็งมากๆมาครับ บ๊อบบี้เนี่ย โอ้โหเสียนกฮะวันนี้ คือส่วนร่วมกับเกมเสียนกวันนี้ต้องบอกว่าตัดออกไปเลยนะครับ นานๆครั้งจริงๆจะได้มาเปิด ห้าสี่ สิบสามแต้มหรือสิบสองเอ่ยแป๊บหนึ่งนะครับ บ๊อบบี้ครับรู้เร็วมากฮะ นี่สู้แบบนี้แหละครับ บ๊อบบี้ครับ โอ้วันนี้เราอยู่กันที่สนาม โชคชัยสี่ครับมาชมเกมดาร์บี้แมตช์ ประจำสัปดาห์นี้กันเป็นการข้ามหัวข้ามแปเหมือนเดิม ที่คนไทยในพื้นที่ของกรุงเทพชั้นในเนี่ยถือว่าฮิตฮอตเลยครับเหลี่ยมนี้ ค่ายของคุณโจรครับประกอบไปด้วยหน้าซ้ายครับนาวิน ตรงกลางเสียนกแล้วก็แปะครับ สาม สตาร์ค่ายของคุณโจรเจอกับบ๊อบบี้ ตั้มและก็ทิมครับ ทิมยืนอยู่ตรงกลางบ๊อบบี้เนี่ยข้ามหลักนะ สี่ต่อหกครับ มา เสียนก แล้วเนี่ยพื้นที่มันแคบนะครับพุ่งไม่ได้นะ แต้มหกสี่ครับ
ดีมาก ไกลนะไกลนะไกลนะ
อืมแปะครับโอ้วันนี้ครับตั้ม
ไปไปไป
โอ้โหหัวจิตหัวใจเกมรับจริงๆอะ แอดมินบอกได้เลยว่าเกมรับเมื่อสักครู่นี้ต้องยกเครดิตกับเกมรับของตั้มเลยนะครับ ตั้มภูพานเนี่ยบอกได้เลยว่าเกมรับนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะ ที่ไม่เป็นสองรองใครจริงๆในเวทที่ เท่าๆกับเจ้าตัวนะถือว่า เกาะกลุ่มระดับ B บวกเหมือนกันกับเกมรับนะ นะถือว่ารักษาร่างกายดีมากครับสำหรับตั้ม กับสองสองฟอร์มนัดหลังล่าสุดยังไม่แพ้เลยนะครับ ชนะเอฟแล้วก็ไปชนะ ทีมเฟสเจ็ดนะครับต้าสุรินนะ เสิร์ฟไปล่างกำฟรีสำหรับตั้มนะฟอร์มดีมากๆเหนียวแน่นครับกับสไตล์ซันแบ็ก เอาเลยครับ แต้ม มาแล้วครับเสียดกมาอยู่ฝั่งผู้บรรยายแล้วครับ ค่ายของคุณโจน เนี่ยเดินมาแล้วครับ <laughs> โอ้โห สวัสดีครับโอ้โหเสื้ออะไรเนี่ยเสื้ออะไรเนี่ย โอ้ทอมเบียร์วุ้นครับ มาครับ อืม นาวิน ไปครับ เฉือนโอ้ย คือถ้าเปรียบเทียบกันจริงๆแล้วในความเคี่ยวอยู่ฝั่งนี้นะแต่วันนี้เนี่ย โดนฉีกนำห่างกันที่เจ็ดต่อสี่หรือเปล่า เจ็ดสี่หรือหกสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่นะครับ เนี่ย ถอนเบียร์วุ้น เอาขยับด้วยครับโอ้ นานาที่จริงๆอะ โอ้กับเหลี่ยมเสิร์ฟอะไรเนี่ย แต้มอยู่ที่เจ็ดสี่ครับ เจ้าบ้านฉีกน้ำมันกันที่สามแต้ม จีขวาที่นาวินอีกแล้วครับ มาครับแปะ คือถ้าเปรียบเทียบเกมรับเกมทำในเกมทำเนี่ย ฝั่งนี้เนี่ยต้องบอกว่ายังไม่ชิน ยังไม่เป็นใช่สไตล์หลักนะฮะแต่ก็ถือว่าเล่นได้เหมือนกัน ดูดูใครขยับยังไงครับ <laughs> สูตรนะ โอ้โหสูตรนี้ สี่ต่อเจ็ดครับ เนี่ยมาแล้ว <laughs> ถอนเบียร์วุ้นอาหารตามสั่งนะครับ ดอนดอนเบียร์วุ้นนะ มาในชุดของดอนเบียร์วุ้นอาหารตามสั่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจ้าง แล้ว <laughs> วันนี้อัดสปอตโฆษณามาเพียบเลย ดอนเบียร์วุ้นอาหารตามสั่งนะส่วนข้างหน้าพิมพ์ว่าอะไรไม่รู้แต่ เหมือนรีไซเคิลนี่แหละฮะ ดูครับ ขยับแล้วครับ โอ้โห นาวิน เอาเลยครับวันนี้เนี่ยถือว่าเริ่มกดดันเกมรับนาวิน เรื่อยๆมาเลยครับ เกมรับ เจ็ดต่อสี่ครับสามแต้ม ซ้ายของนาวินหลุดเลย โอ้โหจังหวะรับซ้ายครับนาวิน โอ้ซ้ายหลุดไปดื้อๆครับกับช่วง โค้งสุดท้ายแบบนี้ครับ โอ้โหหลุดซ้ายได้ครับนาวิน แปดสี่ครับ มาฮะ ซ้ายนาวินอีกแล้วครับโอ้ย โอ้โหหลุดไปดื้อๆครับนาวินไม่รับครับ และเสียนกขยับออกมานะด้านเส้นสองด้วยครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ไม่ทันจริงๆเอาเลยครับโมเมนตัมนี้ เจ้าบ้านฉีกตำแหน่งกันที่เก้าต่อสี่ ระยะห่างกันที่ห้าแต้มนี่ถือว่าเป็นผลเลยครับ มาฮะนาวิน ทันหรือไม่ทัน นี่ฮะมาแล้วครับ ทีม บ๊อบบี้โอ้โหด้านซ้ายครับ เหมือนจะเหมือนต่อสามสอง โอ้วันนี้ ดอนเบียร์วุ้นครับ อาหารตามสั่งเบอร์แปด ขยับแล้วครับ สี่ต่อเก้า ขยับไปแล้วโอ้ โอ้โหวันนี้ครบทุกรสชาติเหลือเกิน กับตำแหน่งผู้ช่วยเสิร์ฟในสไตล์ของเขาเลยครับ สี่สิบสี่บวก มาฮะ โอ้บ๊อบบี้มองทันแล้วครับ โอ้แล้วก็สิบต่อสี่เลยครับจังหวะแบบนี้แล้วก็ระยะห่างกันที่หกแต้มแล้วครับ ดูครับศิลปิน ศิลปินยกมือด้านขวาแล้วครับ <laughs> วันนี้ก็ต้องบอกว่าเพื่อนสมาชิกในที่สนามของโชคชัยสี่ ต้องบอกว่าค่อนข้าง fever มากๆคนเยอะครับ เพราะว่าค่ายใหญ่อย่างค่ายคนจนมาเยือนทั้งที สิบครับ เนี่ย โอ้โหบ๊อบบี้ เนี่ยช่วยกันเล่นครับ ช่องกลางฮะ บ๊อบบี้มีส้นแล้วครับ นาวิน โอ้โหเสียงร้องครับ วันนี้ โดนนะบ๊อบบี้ โอ้โหต้องทำใจครับ คือต้องบอกว่าทั้งสามคนบ๊อบบี้ตั้ม ทีมนี้ช่วยกันเล่นเหลือเกินนะ สิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดสี่ครับแต้มเดียวหรือเปล่า อืมนาวิน ไปแล้วครับแปะ โอ้ สิบสองครับ สิบสองต่อสี่ฮะ อือ คือไม่มีมุกแล้วครับสำหรับทางด้านของขุณโจรมวยป่า ต้องสู้ครับ ล็อกให้ได้ครับ สิบสองสี่ นาวิน นี่ฮะช่วยคือทุกอย่าง perfect หมดแล้วครับ
อะไรเข้าผีผีเข้าบ๊อบบี้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห คือทุกอย่างมัน perfect จริงๆนะสามคนเนี่ย นี่ฮะ ไปแล้วครับ เรียบร้อยครับผลปรากฏว่า ทางบ๊อบบี้ ทีมแล้วก็ตั้มภูบาลครับเอาชนะทีมงานค่ายของจูขุณโจรมวยป่าไปด้วยสกอร์สิบสามต่อสี่ได้สี่แต้มเท่านั้นครับค่ายดังจากเมืองบุรีรัมย์ครับนะฮะโอกาสหน้าจะเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ